นี่ก็เป็น
นี่ออกไปแก่งสะพืออันนี้มันเป็นศูนย์เด็ก
เพื่อนๆและพี่น้องๆครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ แมน PNM ครับ ฝากติดกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับวันนี้ก็จะพามาดูที่ดินถูกๆเป็นที่ในเมืองนะครับเป็นที่ในเมือง อำเภออยู่ในตัวอำเภอเมืองพิบูลแล้วก็ จังหวัดอุบลราชธานีครับที่ตรงนี้เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงมากแต่ ด้วยสถานการณ์เหตุการณ์โควิดนะครับ ก็ ลดแลกแจกแถมกันเยอะเลยครับก็ปกติผมก็หาที่ไร่ละไม่เกินแสนเนาะแต่วันนี้
ทรงหยังอันไร
มาเจอที่ดินที่สวยจริงๆครับมาเจอที่ดินที่สวยจริงๆนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีถนนครับตรงนี้ก็มีถนน ห่างจากถนนน้ำนิดเดียวเองครับเนี่ย นิดเดียวเองประมาณพอขี่อ่ะ โอเคครับถ้าขี่จากนี้ไปตรงนู้นไปสุดซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ นิดเดียวเองครับเจอถนนดำแล้วโอเคนะครับสำหรับเดี๋ยวผมจะ ขึ้น เป็น แผนภูมิเป็นแผนที่ให้นะครับ ว่า location อยู่ตรงไหนเดี๋ยวท่านผู้ชมได้ไปดูก็จะรู้ว่าไกลแค่ไหนโอเคครับตรงนี้ก็เป็นที่เจริญครับเป็นอยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะครับ ครับผมอยู่ในแหล่งชุมชนเลยครับสำหรับคนที่สนใจครับก็สามารถโทรติดต่อผมได้ใน เบอร์โทรผมก็0948108752นะครับโอเคครับ มีต้นไม้ครับมีต้นไม้สำหรับ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้ ทำอะไรเป็นเขาก็ตั้งค่อนข้างนานนะแต่เขาก็ซื้อเก็บไว้ ไม่ได้พัฒนาตรงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรกับพื้นที่นี้ก็เลยอยากขายครับสำหรับคนครับที่สนใจจะ สร้างบ้านขาย สร้างบ้านอยู่นะครับ ก็สามารถทำได้ครับ มีเพื่อนบ้านเยอะมากครับ ตรงนี้เป็น แหล่งชุมชนนะครับ ต้นไม้นี้ก็สามารถ ตัด ได้เป็นต้นไม้เล็กเขาปลูก ต้นไม้เล็กเฉยๆครับเป็นต้นไม้เล็กมีต้นมะพร้าวต้นนึงต้นเล็กอยู่ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างครับ มีกำแพงก็ก่อเสร็จ ให้เรียบร้อยครับก็ ดินก็คูณให้เรียบร้อยแล้ว แต่เจ้าของยังไม่ได้ทำอะไรครับ เพราะว่าแกก็มีบ้านอยู่หลายที่จึงจะขายตรงที่ตรงนี้ ด้วยครับสำหรับคนที่สนใจนะครับใน rate ราคานี้เดี๋ยวผมจะขึ้น rate ราคาให้นะครับ สำหรับคนที่สนใจครับก็ <laughs> น้อง พอตเตอร์ครับสำหรับคนที่สนใจนะครับในที่ดินนะครับ ราคานี้อยู่ในตัวเมืองครับอยู่ที่ ห่างจาก โรงเรียนวิภาคพิบูลก็ นิดเดียวครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูครับใกล้ๆครับอยู่ใกล้มากครับบิ๊กซีโลตัส
ใกล้ๆแก่งสะพือ
มีหมด
ระ
ฟ้าตัวนี้หนูนี่เสาไฟฟ้า
อยู่ใกล้แก่งสะพือด้วย อือหือ
นี่หลักใหญ่เนี่ย
ได้เรทราคานี้ครับ
เกณฑ์นี่เขาเอิ้นเนาะ
นี่ถนนหลวงอยู่ตรงนี้
วงกลมนี่วงกลมแยกไปแก่ง
ใกล้ๆแก่งสะพือค่ะ
ไม่ใกล้ไม่ใกล้
ไม่ใกล้เท่าไหร่เดินไปนี่มันใกล้ๆวัดหลวงโอ้ยวัด
เป็นสี่แยกสี่แยกน่ะ
วัด
ไอ้สายแก้ว วัดชุมชน
สี่แยกไปวัดสระแก้วนั่น
วัดชุมชน
ค่ะ
ครับผม
สี่แยกวงกลม
มีถนนล้อมรอบ
สี่แยกวงกลมไปวัดสระแก้ว
สี่แยกวงกลม
ครับผมโอเค
สี่แยกวงกลมวัดสายแก้ว
มันจะเขาจะหูเรื่องเขาว่าวงกลมไปวัดสระแก้วเขาจะมาดีด้วย
แต่จริงเขาสิให้แล้วล่ะนี่เราบอกขายคือทหารเขาสิมาสร้างบ้าน
โอเคนะครับสำหรับที่ดินของเราครับก็อยู่เป็นที่ แหล่งชุมชนนะครับ อยู่ใกล้แก่งสะพือเนี่ยอยู่ข้างหลังผมเองครับแก่งสะพือ อยู่ใกล้มากนะครับ โอเค ก็เป็นแก่งสะพือ แล้วก็อยู่ในตัวเมืองนะครับ ตัวเมืองพิบูลมังสาหาร
แอดไทยแตกแต่น้อยๆนะ
ใช่ครับพิบูลมังสาหารบิ๊กซีโลตัสนี่มีหมดทุกอย่างครับพิบูลเราตรงนี้โอเคครับเป็นที่เจริญแล้วก็เป็นที่ที่เติบโตไวมากครับ
เป็นที่ท่องเที่ยว
เติบโตไวจริงๆโอเคครับผม
มันเป็น
ครับผมก็ได้นำรูปแก่งสะพือมาฝากนะครับ นี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของอำเภอพิบูลนะครับ เวลามี เทศกาลต่างๆครับสงกรานต์อะไรเนี่ยก็จะมีงานคอนเสิร์ตนะครับ ก็มีผู้คน มาเที่ยวมาชมกันมากมายนะครับ แล้วก็ ปกติแก่งสะพือก็เปิดให้ท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ วันปกติ ครับสำหรับใครที่วางแผนจะมาเที่ยวอุบลอยู่แล้วนะครับ ก็ผมก็ขอเสนอแก่งสะพือนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ มาเที่ยวเยี่ยมชมได้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเรานะครับ ก็มีสินค้ามากมายครับ เป็นสินค้าโอท็อปเป็นสินค้าพื้นบ้าน ขนมพื้นบ้านนะครับ ให้พวกเราได้มาชมมาเที่ยวกันนะครับ ผมแล้วก็มี เป็นวัดนะครับ ให้เรากับครอบครัวได้มาไหว้พระทำบุญด้วยนะครับ ที่ดินของเรานะครับ ก็ห่างจากแก่งสะพือไม่มากนะครับ ไม่ถึง1กิโลครับผมขี่รถมาแป๊บเดียวเองนะครับ ประมาณไม่ถึง4นาทีครับ ผมก็ขี่ช้าๆมานะครับ ปึ๊บแป๊บเดียวมาถึงแก่งสะพือแล้วนะครับ นี่ก็คือรูปที่ผมได้มาเที่ยว แก่งสะพือนะครับ กับเพื่อนๆนักศึกษา ก็คือพวกเราได้มีโอกาสมาสำรวจชุมชนด้วยบริบท ของอำเภอพิบูลก็นำภาพมาฝากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากมาเที่ยวแก่งสะพือด้วยนะครับ ก็ประทับใจหลายอย่างครับกับอำเภอนี้ ข้อมูลคร่าวๆของอำเภอพิบูลเรานะครับ ก็จะแบ่งเป็น6คุ้มนะครับ ตามคุ้มวัด ก็จะมีวัดภูเขาแก้ว วัดสระแก้ว วัดดอนธาตุวัดกลาง วัดโพตาก แล้วก็วัดหลวงนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับของสภาพแวดล้อมในชุมชนเรานะครับ ผมก็อยากเอาภาพบรรยากาศในชุมชนบรรยากาศ โรงเรียนหน้าโรงเรียนแบบนี้นะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแต่ก็คือวิดีโอผมหายนะครับ ก็เหลือแค่บางส่วนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากออกมาจากซอยที่ดินของเรานะครับเลี้ยวซ้ายที่ผมพูดว่าเลี้ยวซ้ายนะครับ ออกมานิดเดียวนะครับ ก็เจอกับศูนย์เด็กเล็กนะครับ นี่ครับเป็นเสาธงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือศูนย์เด็กเล็กนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บอย่างนี้นะครับ ก็จะคือ ทางที่ไปแก่งสะพือครับตามลูกศรสีแดงเลยนะครับ โอเคเราก็ขับตรงไปนะครับ ครับเราก็ขับตรงไปแค่นิดเดียวนะครับผมเลยวัดเนี่ยวัดที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเลยไปนิดเดียวเองครับ ก็จะเจอแก่งสะพือครับผม ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับที่ดินนะครับ 850,000 ได้สเปคเท่านี้นะครับได้สภาพแวดล้อมชุมชน ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับสำหรับผมนะครับแมนนะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมชอบที่นี้มากก็เลยอยากมาเสนอนะครับ อยากมาเสนอดูนะครับ ถ้ามีคนสนใจก็ดีไปนะครับ สำหรับผมเวลาจะมาเสนอที่ดินนะครับ แต่ละแปลงแต่ละไร่ ผมก็ไปดูที่ที่ตัวเองชอบก่อนนะครับ ค่อยมาเสนอ สำหรับใครที่ใกล้ที่นาครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ในราคาไร่ละแสนต้นๆผมก็มีให้ตลอดนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาชมขอบคุณครับ